จากนิวยอร์กค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลย ตอนนี้เข้าสู่ช่วงใบไม้ผลินะคะ หรือว่าช่วงสปริง เริ่มมีแดด แต่ว่าอากาศก็ยังมีเย็นๆอยู่ค่ะ วันนี้จูนจะพาทุกคนไปดูห้างที่นิวยอร์กค่ะ ชื่อเมซี่ เป็นห้างสรรพสินค้าอยู่ที่โคเรียทาวน์ค่ะ และช่วงนี้เขามีจัดแสดงดอกไม้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน วันนี้เป็นวันอาทิตย์คนค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เวลามีงานสำคัญสำคัญหรือเทศกาลต่างๆ ที่นี่ก็จะจัดแสดงเพื่อให้คนมาดูและถ่ายรูปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันจ้า ก็จะเหมือนเหมือนกับห้างที่ไทยเลยค่ะ มีของต่างๆขาย มีทั้งกระเป๋ารองเท้า เครื่องสำอาง สินค้าแบรนด์เนม ช็อปแบรนด์ต่างๆ ยิ่งช่วง Black Friday คือคนเยอะมากค่ะทุกคน พอเดินไปรอบๆ ก็เกิดกิเลสอยากได้นู่นอยากได้นี่แล้วค่ะ เขาจัดได้น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วคนมาถ่ายรูปกันเยอะมากเลย ยิ่งช่วงสปริงนะคะ ตามสถานที่ต่างๆ และสวนสาธารณะจะเต็มไปด้วยดอกไม้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นโซนน้ำหอม กลิ่นคือแรงมากทุกคน คือกลิ่นมันตีกันไปหมดทั้งดอกไม้จริงแล้วก็น้ำหอม เขาก็ตกแต่งด้วยดอกไม้แล้วก็เหมือนเขาฉีดน้ำหอมด้วยทุกคนคือกลิ่นมันแรงมาก ตอนนี้คือเมาน้ำหอมแล้วค่ะ แล้วที่นี่เขายังเก็บบันไดเลื่อนแบบสมัยก่อนไว้อยู่นะทุกคน คือเป็นบันไดเลื่อนไม้แบบได้อารมณ์แบบวินเทจอะไรอย่างนี้ พักจากการเมาน้ำหอมไปหาอะไรเย็นๆกินดีกว่าค่ะ ตอนนี้จูนอยู่ที่ร้านอัมมิลกี้ค่ะ จูนสั่งเป็นชานมเผือกที่มีข้าวสีม่วง ไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองชิมดูค่ะ พอได้มาแล้วเขาก็ให้เขย่าเขย่าก่อนนะคะ แล้วค่อยกิน อืมมันก็อร่อยอยู่นะ งั้นจูนขอไปดื่มชานมแก้เมาน้ำหอมก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ